สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่หมอหน่องหรืออาจารย์หน่องนะคะ ก่อนอื่นเรามาเปิดดวงโชคลาภด้วยพระคาถาเปิดดวงนะคะให้ทุกท่านน้อมจิตน้อมใจนะคะ ว่าพระคาถาไปพร้อมๆกับอาจารย์นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะสะสุมัง ขอความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเยอเย อุอากาสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ วันนี้ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะ สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีแดง สีขาว และสีเขียว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข8 เลข5 เลข1 เลข9 และเลข6 เมื่อจัดเป็นชุด3ตัวได้ดังนี้นะคะ 851 859 856 519 516 196 198 968 965 และ 681 เมื่อจัดเป็นชุด2ตัวได้ดังนี้นะคะ 85 81 89 86 51 59 56 19 16 และ 96 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อนำโชคจะมาจาก4ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท หรือถ้าคุณมีน้องหมาน้องแมวนะคะ หรือมีสัตว์เลี้ยงที่แสนรู้ให้มันคาบเลขหรือเขี่ยเลขก็ได้นะคะ คุณมีโชคกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ และนอกจากนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุลองเสี่ยงดูค่ะรถคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ หรือถ้ามีรถที่กำลังเข้าซ่อมรถที่เข้าเฉี่ยวชน รถที่ถูกเฉี่ยวชนนะคะ ที่เป็นรถที่เป็นชื่อของคุณเองนะคะที่กำลังมีปัญหาลองเสี่ยงดูค่ะรถคันนั้นก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ เสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมว หรือทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะทำบุญโลงศพทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 81639 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุพ่ออายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อหรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านหากได้วันนี้นะคะหากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา2ตัวท้าย3ตัวท้ายก่อนจุดหลังจุดทศนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะทำบุญนะคะแล้วอุทิศบุญให้กับคุณพ่อของคุณนะคะถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะหรือ ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพก็ได้นะคะเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ด้วยค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันจันทร์14386ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆบุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธินะคะบุญกฐินนะคะถ้ามีโอนในช่วงวันนี้เลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อกับคุณค่ะหรือถ้าหากท่านใดมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อให้กับคุณด้วยนะคะเสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับคนพิการนะคะทำบุญกับมูลนิธิคนพิการคนพิการแขนขาคนพิการดวงตา เลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันอังคาร 15928 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อของคุณนั้นจะมาจากความฝันนะช่วงนี้ฝันแม่นนะคะฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นเลขนั้นได้เลยนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้ขอเน้นนะคะที่พักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะคือสื่อของคุณค่ะเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันหากคุณฝันถึงคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วให้คุณทำบุญและอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณเขานะคะ จะทำบุญโดยการตักบาตรหรือจะโอนเงินทำบุญก็ได้เลขสลิป4ตัวท้ายเงินที่คุณโอนคือสื่อของคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพุธกลางวัน 10859 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บัตรคิวต่างๆช่วงนี้ถ้าไปรอหมอนะคะเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะแล้วนอกจากนี้2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อให้กับคนวันพุธกลางคืนเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อของคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพุธกลางคืน 20189 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อของคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถรถที่คุณนั่งเป็นประจำรถที่เป็นชื่อคุณนะคะหรือรถที่นั่งวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถรับจ้างรถประจำทางรถส่วนตัวเลขนะคะเลขทะเบียนรถคือสื่อนำโชคของคุณค่ะนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าออฟฟิศหรือสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ก็เป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัสในวันนี้เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชาอยู่เปลี่ยนน้ำนะคะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ การเปลี่ยนตรงนี้นะคะจะเป็นการเบิกฤกษ์เบิกเกี่ยวกับดวงในเรื่องของโชคลาภเรื่องในเรื่องของเงินน้ำคือเงินเงินคือน้ำนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมเลขเด่นเลขมงคลของคนวันพฤหัสในวันนี้ 17254 ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพศเกิดไม่ที่เกิดของแม่หากแม่ไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยและนอกจากนี้หากคุณได้เลขจากผู้หญิงผมยาวนะคะหรือได้เลขจากแม่นางไม้แม่ตะเคียนหรือเลขจากพี่สาวนะคะเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณนะคะเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะถ้าแม่คุณไม่อยู่แล้วทำบุญนะคะอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณแม่คุณเลขสลิป4ตัวท้ายที่คุณทำบุญอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันศุกร์ 23615ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางหรือขอกับเจ้าที่เจ้าทางนะคะหรือถ้ารับโชคลาภจากเลขที่บ้านอย่าลืมทำบุญอุทิศให้กับท่านด้วยนะคะและนอกจากนี้นะคะ หากคุณมีเลขจากแม่นางไม้แม่ตะเคียนหรือแม่สำเภาทองนะคะลองเสี่ยงดูค่ะเลขชุดนั้นก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณนะคะวันนี้คนวันเสาร์โชคไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะแต่จะเสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับคนแก่ทำบุญกับบ้านพักคนชราบ้านพักบางแค เลขสลิป4ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันเสาร์12947อย่าลืมนะคะมี9ก็ต้องมี6มี6ก็ต้องมี9ให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำเกิดวันเกิดเลขเด่นประจำวันและสื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะวันนี้แม่มดหน่องหรืออาจารย์หน่องขออวยพรทุกท่านนะคะขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยๆกันทุกคนค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ